ฆ้องโหม่ง สันนิษฐานกันว่ามีขึ้นมาพร้อมกับกลอง มักเรียกคู่กันว่าฆ้องกลอง สมัยโบราณมีการให้สัญญาณในการบอกเวลา โดยตีกลองและฆ้อง กลางวันจะใช้ฆ้องตี เสียงฆ้องที่ดังจะดังโมงโมง เราจึงเรียกว่าโมง ส่วนเวลากลางคืนจะใช้กลองตี เสียงกลองจะดังตุ้มตุ้ม เราจึงเรียกว่าทุ่ม การเรียกเวลาว่าทุ่มและโมง จึงมีมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ฆ้องโหม่งที่ใช้ตีในปัจจุบันจะใช้ตีประกอบจังหวะในวงดนตรีไทย ฆ้องโหม่งคล้ายฆ้องกระแตมีขนาดใหญ่กว่า มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตร ทำจากโลหะผสม มีขาตั้งเพราะใหญ่กว่าฆ้องกระแต ขอบขาตั้งทำจากโลหะ ทำเป็นรูปวงกลมขนาดใหญ่กว่าตัวฆ้องเล็กน้อย ด้านบนมีขอสำหรับแขวนเชือกที่ห้อยจากตัวฆ้อง ด้ามไม้ตี ทำมาจากไม้ ส่วนหัวจะใช้ผ้าพันและถักเชือกหุ้ม ไว้ใช้ตีบริเวณปุ่มฆ้อง